น้องดูอะไรครับ ฮะ เมื่อไหรจะนอนครับ 4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ไหนจุดหน้ามันหน่อยจิ ไหนดูแห้วมันหน่อยดิแมงหรือเปล่า อาหาวนอนนะนอนไม่อร่อยนะ นอนดู ถ้านอนพอมึงเปิ้ลบ่ ครับ มือละป้ากับลุงเปิ้ลนะให้น้ำหลอยแล้วหลอยมือป้า
เถอะ
นั่นก็คือนอนหลอยเนาะ ป้ากระแพงหลอยเนาะ แต่คือรอดแต่ว่าอย่าไปจิกนะไม่เอาลูก ยิ้มให้กล้องหน่อยสิ หันมามองด้วย หันมองตรงนี้ โอ้โหยังรอเลยแห้วแมงด้วย <laughs> คือพ่อหนูแต่ คือพ่อหนูได้รอดอ่ะ มีความคิดถึงผู้สาวน้องต้นคูณโอ้โห ง่วงแล้วไม่ยอมนอนนะเธอ ซีอ จานจานจา
คิดฟัง
ยัง ทาง กินมด ลองเร็ว ไปลองเป็นเยอะ เด็กเอ้ยตาพุดปด มานั่งข้างโอ่ง